สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพามาเลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ โอ้ย เลี้ยงงัวตรงไฮ่ตรงนาครับผม โอ้ มีเสียงเครื่องบินเนาะบาด อันนี้ก็ป่ายางของผมเองครับ อันนี้กำลังปลูกบักพริกครับผม พริกกำลังงามเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักพริก อันนี้สวนบักพริกครับผม หัวก็ปลูกใหม่ กำลังขึ้นครับ หัวก็ใส่ปุ๋ยแล้ว นี่ รดน้ำแต่มื้อเช้าแล้วมันก็สิคือแห้งๆ แหน่จักหน่อยน่ะ ลมแฮงยามนี้ กำลังงามครับ กำลังขึ้น พริกกำลังขึ้นเลย 2 เดือนก็ เดือนหนึ่ง 2 เดือนก็น่าสิพอได้เก็บขายแล้วครับ นี่ครับ เฮือนผมครับผม อยู่ในป่า เฮือนผม นั่นก็แม่นครับ เออ เลี้ยงงัวครับ งัวก็มีอยู่สี่ตัว อยู่ตรงไฮ่ตรงนานะครับ ปล่อยเลย แต่มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สำหรับมื้อนี้ บ่าวอาร์ตในคนอีสานก็ อีสานบ้านค่ายก็ขอบอกคำว่าสวัสดีครับผม